You know, we're talking about vaccine donations next year would be too late.
Lead for COVID nineteen, Doctor Mike Ryan, uh, Executive Director of Health.
แนวทางการฉีด
Situation is so dynamic because of
วัคซีนสลับชนิดจุดประเด็นถกเถียงในวงการ
the uh, variants
วิทยาศาสตร์ทั่วโลกตลอดทั้งสัปดาห์
uh, that are now.
Um, vaccination rollouts.
หลังจากสื่อรายงานว่าหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ประจำองค์การอนามัยโลกไม่แนะนำให้ใช้แนวทางนี้ เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และข้อมูลสนับสนุนการฉีดวัคซีนสลับชนิดมากพอ
So it's a, it's a little bit of a dangerous trend here where people are in a, we're in a data-free, evidence-free zone as far as a mix and match. There is limited data on mix and match. There are studies going on. We need to wait for that, and maybe it will be a very good approach. But at the moment, we only have data on the uh, A Z vaccine, Oxford AstraZeneca, followed by Pfizer.
ต่อมาหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ประจำองค์การอนามัยโลกอธิบายเพิ่มเติมว่าข้อความนี้เป็นการเตือนคนทั่วไปที่ฉีดวัคซีนสลับชนิดด้วยตัวเอง ขณะที่หน่วยงานสาธารณสุขของแต่ละประเทศสามารถตัดสินใจใช้วัคซีนสลับชนิดบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ได้ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเริ่มเห็นหลายประเทศทั่วโลกอนุมัติการฉีดวัคซีนสลับชนิดให้ประชาชน แนวทางนี้มีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาการจัดส่งวัคซีนล่าช้า ผลข้างเคียงจากวัคซีนบางชนิด รวมทั้งกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อรับมือกับเชื้อกลายพันธุ์ เมื่อเดือนที่แล้วแคนาดาไฟเขียวให้ผู้ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรก สามารถรับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นเข็มที่สอง เนื่องจากมีข้อกังวลเกี่ยวกับภาวะลิ่มเลือดอุดตันจากการรับวัคซีนแอสตราเซเนกา โดยนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดผู้นำแคนาดาเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับวัคซีนสลับชนิด แอสตราเซเนกาเข็มแรกตามด้วยโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สอง ขณะที่อิตาลี เยอรมนี และอีกหลายประเทศในยุโรปมีแนวทางการฉีดวัคซีนสลับชนิดคล้ายกับแคนาดา โดยอิตาลีให้คนอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกหันไปรับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข็มที่สอง ส่วนเกาหลีใต้ไฟเขียวให้ผู้ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกหันมารับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สองเนื่องจากวัคซีนแอสตราเซเนกากว่า แปดแสน โดสจากโครงการโควัคขององค์การอนามัยโลกมาถึงเกาหลีใต้ช้ากว่ากำหนด และเวียดนามเป็นประเทศล่าสุดที่อนุมัติให้ใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกตามด้วยวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สองเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ขณะที่จีนและรัสเซียกำลังจัดการทดสอบการใช้วัคซีนสลับชนิดเพื่อประเมินประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน จีนทดสอบวัคซีนแคนซิโนเป็นเข็มแรกตามด้วยวัคซีนของบริษัทในเครือฉงชิ่งจี้เฟยไบโอโลจิคอล นอกจากนี้ยังมีแนวคิดในการใช้วัคซีนแคนซิโนเป็นวัคซีนเข็มที่สามให้ผู้ได้รับวัคซีนครบแล้ว ขณะที่รัสเซียทดสอบวัคซีนสปุตนิกวีร่วมกับวัคซีนแอสตราเซเนกาในอาเซอร์ไบจาน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และเบลารุส สำนักข่าว Interfax รายงานว่านักวิจัยยังไม่พบผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนสลับชนิดในการทดสอบครั้งนี้ ส่วนไทยถือเป็นประเทศแรกของโลกที่ใช้วัคซีนซีโนแวคเป็นเข็มแรก ตามด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สอง ขณะที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฟิลิปปินส์ยังคงศึกษาการฉีดวัคซีนซีโนแวคสลับกับวัคซีนชนิดอื่น เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยฮ่องกงกำลังศึกษาการฉีดวัคซีนซีโนแวคสลับกับวัคซีนโคเมอร์นาตี้ของไฟเซอร์และบิออนเทค ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาจากสวทชมองว่าการสลับวัคซีนในลักษณะนี้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันของไทยมากที่สุด
เนื่องจากว่าเราไม่เคยทำ trial ในประเทศไทยกับ Sinovac Astra โดยตรง อันนี้ต้องต้องยอมรับแต่เรามีเคสที่ว่าคนฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มที่หนึ่งไปแล้วมีอาการแพ้นะครับ แล้วก็เขาไม่สามารถได้วัคซีนซีโนแวคเข็มที่สองได้ คนกลุ่มนี้จะมีจำเป็นต้องได้รับวัคซีน boost ด้วยวัคซีนชนิดอื่น แต่ประเทศไทยมีวัคซีนตัวอื่นเพียงแค่ตัวเดียวก็คือ แอสตราเซเนกา ทำให้คนกลุ่มนี้ประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ ที่ลงทะเบียนในหมอพร้อม แล้วขอรับวัคซีนเข็มที่สองเป็น แอสตราเซเนกา เข้ามา นี่ก็ถือว่าเป็น trial แบบหนึ่งที่เราจะได้เก็บข้อมูลจากคนกลุ่มนี้เอาไว้มีส่วนร่วมในการที่จะเอาตัวอย่างมาวิเคราะห์ดูว่าความสามารถในการที่จะยับยั้งไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับ กับตัวอย่างที่ได้มาจากซีโนแวคสองเข็มนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งเราก็พบว่าภูมิคุ้มกันจากอาสาสมัครเหล่านี้ครับ ที่ตัวอย่างที่ได้มาจากประมาณจบ ยี่สิบ ตัวอย่างที่ได้มานะครับ เราจะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนที่เราผลครั้งเริ่มต้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ตัวอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดชัดเจนว่าภูมิคุ้มกันต่อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสูงกว่าซีโนแวคสองเข็มนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่า อันนี้จะเป็นข้อมูลที่เราคิดว่ามีมากพอในการที่จะแก้ไขปัญหาตอนนี้ของประเทศที่ที่เรายังมีวัคซีนทางเลือกไม่มากนะครับ แล้วก็การใช้ซีโนแวคสองเข็มเนี่ยดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพที่ไม่ดีพอ
ส่วนในอนาคตหากไทยมีทางเลือกวัคซีนเพิ่มมากขึ้น ข้อเสนอแนะนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามบริบทของสถานการณ์ พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก ไทย พี บี เอส รายงาน